เยาวชนไทยที่ไปร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ 10 ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามได้สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับคนไทยอีกครั้ง ด้วยการคว้ารางวัลมาได้ถึง 7 เหรียญทองค่ะ โดยผลงานของเยาวชนไทย 41 คนที่เข้าร่วมการแข่งขันสามารถทำได้ถึง 7 เหรียญทองใน 6 สาขาอาชีพ เช่น เทคโนโลยีช่างเชื่อม แต่งผมและสาขาแมคคาทรอนิก และยังได้อีก 1 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง และประกาศนียบัตรฝีมือยอดเยี่ยมอีก 12 ใบ นายสุภรัตน์รัตนพันธ์เจ้าของเหรียญทองสาขาเทคโนโลยีช่างเชื่อมกล่าวว่า รู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงให้แก่ภาคแรงงานไทย และจะนำประสบการณ์ที่ได้ไปปรับใช้ในการเรียน เพื่อจะได้ก้าวสู่การประกอบวิชาชีพต่อไป หม่อมหลวงปุณฑลิกสมิติอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่า การแข่งขันครั้งนี้ เยาวชนไทยทำผลงานได้ดีกว่าเป้าหมายที่วางไว้ สะท้อนให้เห็นว่าแรงงานในภาคอุตสาหกรรมของไทยมีความสามารถสูง และมีศักยภาพรองรับการลงทุนในทุกหมวดอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต